Unpack Art Collecting for Everyone ศิลปะที่ทุกคนสะสมได้ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับคุณโอ๊ตมนเทียนค่ะ
สวัสดีครับ
พี่โอ๊ตมนเทียนนะคะ ก็เป็นทั้งศิลปินนะคะเป็นนักประวัติศาสตร์ศิลป์ด้วยสอนหนังสือด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ที่สำคัญเป็นเจ้าของแกลเลอรี่ด้วยชื่อโพธิสัตวา
อือฮึ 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 อืมโพธิสัตวาแกลเลอรี่ค่ะ เป็น แอล จี บี ที คิว Gallery เป็นกระบอกเสียง แล้วก็เป็นพื้นที่สำหรับศิลปินที่มีเพศสภาพที่หลากหลาย
ทำไมถึงต้องเป็นแบบชื่อโพธิสัตวาก่อน
โอเคก็คือโพธิสัตวาเนี่ยจริงๆมันชื่อเต็มมาจากอวโลกิเตศวรโพธิสัตวา
อืม อืม
ซึ่งก็คือพระโพธิสัตว์เป็นพระพุทธเจ้าปางหนึ่ง เป็นพระโพธิสัตว์แห่งความเมตตา ที่จริงแล้วเนี่ยอวโลกิเตศวรเนี่ยไม่มีเพศ ความเมตตาที่ไม่มีเพศที่ก้าวข้ามกรอบของเพศสภาพเนี่ยเป็นคอนเซปต์หลักของแกลเลอรี่เรา เราก็เลยตั้งใจตั้งชื่อว่าโพธิสัตวา แกลเลอรี่เนี้ยเป็นหนึ่งใน mission ที่เราจะคืนพลัง
อ
ให้กับชาวเราค่ะ
ื ม
ทั้งพลังความมูและพลังทางศิลปะอืม
ก็คือพลังศิลปะและพลังทางจิตวิญญาณ
ถูกแล้วว่าศิล- ศิลปะเนี่ยเป็น
ไปด้วยกัน
เป็นเครื่องมือที่เราใช้พูดถึงเนาะ ใช้ทั้งเรียกร้องใช้ถึง
อืม
ใช้การ express เอ่อ เล่าเรื่อง รวมไปถึงแบบ connect เข้าหากันและกัน สร้างชุม เอ่อ community ของเราด้วยค่ะอืม
อืม วันนี้เราก็เลยจะมา connect กันนะคะ <laughs> ผ่านไพ่
อืม
Art Oracle ค่ะ
เป็นสำหรับที่ชอบมาก อันนี้เป็น illustrated by Mikkel Sommer เนาะแต่ว่ามันจะเป็นศิลปินหลากหลายคนมาก
อืม
คือมันเอาเรื่องประวัติศาสตร์ศิลป์มาเล่าในแบบที่สนุก แล้วก็เอาให้มันมาเชื่อมโยงกับในชีวิตประจำวันได้อืม
อืม ใช่
ชอบมาก
ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือมันจะเห็นว่ามันจะเป็นรูป portrait ของศิลปินแต่ละคนเนาะ ซึ่งก็จะเป็นศิลปินจากหลากหลายยุคสมัยกันตั้งแต่เรเนซองส์มาถึงยุค
อืม
modern ไปสู่โพสต์โมเดิร์นอะไรเงี้ย
ใช
ซึ่งศิลปินแต่ละคนเนี่ยก็จะมี
่
character ที่ต่างกัน เขาก็จะเอา character ของศิลปินเหล่านี้มาสะท้อนว่าในไพ่ Oracle เหล่านี้ว่าชีวิตของเราในเวลานี้
อืม
หรือว่าที่ไพ่อยากจะบอกเราเนี่ยคืออะไร
อืม ใช่
น่าสนใจแกะเลยไหมแกะเลยไหม แกะเลยแกะเลยแกะเลย
มามา อ่ะ เดี๋ยวบอกก่อนว่า เดี๋ยวคนไม่รู้ว่า
อืม
Oracle Card คืออะไรเนาะ
ต่างต่างกับไพ่ทาโร่ไหมต่างกับไพ่ยิปซีอะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ
เออคนส่วนมากเวลาพูดไพ่ดูดวงไพ่ก็จะนึกถึงไพ่ทาโร่ใช่ไหมคะหรือไพ่ยิปซี
อืม อืม อืม
ซึ่ง เอ่อ ไพ่ทาโร่เนี่ยจริงๆต่างกันกับ Oracle นะ ทาโร่เนี่ยมันจะมีจำนวนที่ชัดเจนคือ เจ็ดสิบแปด ใบ แล้วก็มันจะมีสำรับ
อืม
Major Arcana Minor Arcana ใช่ไหมคะ จะมีลักษณะที่ชัดเจนอยู่แล้ว
ก็คือแบบเปิดสำรับไหนก็จะเห็น character แบบนี้เหมือนกันหมดอืม
จะเจออันนี้ถูกต้อง แล้วแต่ละอันก็จะมีความหมายที่จะเป็นความหมายของตัวนั้นๆ แต่สำหรับ Oracle เนี่ยต่างกัน เพราะว่ามันจะเป็นอะไรก็ได้
อืม
คนที่จะใช้ ทาโร่เนี่ยจะใช้ในการอ่านที่ค่อนข้างซีเรียสหลายๆครั้ง
อืม
ด้วยความที่ไพ่มันมีขนบ ด้วยความที่ไพ่มันมีสัญลักษณ์ที่ซับซ้อนใช่ไหมคะ
อืม
แต่ Oracle เนี่ยตามชื่อมันเลยอะ Oracle คือการให้คำแนะนำ จำนวนมันจะเท่าไหร่ ซึ่งบางครั้งก็แบบเป็นไพ่มูมิก็มีแบบน่ารักน่ารัก
อะไรคือไพ่มูมี อันนี้ถือว่าเป็นไพ่มูมีป่ะ
อันนี้มูมีนะสำหรับเราค่อนข้างมูมีนะ
อันนี้มูมี
Oracle ส่วนมากเลยจะเป็นไพ่ที่ให้พลังงานบวก ดังนั้นดูทุกวันได
ได้
มันก็จะมีคำถามว่าแบบ เอ้ย เราต้องบูชาไพ่ไหม ด้วยความที่บ้านเราเนาะชินกับความพูดผีพราหมณ์เนี่ยเนาะก็ต้องไหว้ทุกอย่าง
อืม
ซึ่งสำหรับเราเราว่าไม่นะ
อืม
เออ มันมันเป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งสำหรับเรานะ เราว่ามันคือแบบ connect กับตัวเอง แล้วก็เป็นการตั้งคำถาม แล้วก็ดึงให้ไพ่เนี่ยช่วย reflect คำตอบที่จริงๆแล้วอาจจะอยู่ในจิตใต้สำนึกเราอยู่แล้ว
ใจ
อะไรอย่างเงี้ย เราคิดว่าอย่างนั้นมากกว่า
อืม ในกล่องนะคะ นอกจากที่เปิดออกมาปุ๊บแล้วเนี่ยเราก็จะได้ guidebook มาหนึ่งเล่มเนาะซึ่งไกด์เล่มเนี้ยเขาเขียนว่า
อือฮึ
Guide to the Art Oracle เนี่ย ก็จะมีสัญลักษณ์สามอัน ก็คือมี Life Work แล้วก็ Inspiration ก็คือชีวิตการทำงานแล้วก็แรงบันดาลใจเนี่ยในหนึ่งไพ่
อือฮึ ซึ่ง สัญสัญลักษณ์สามอันเนี้ยก็คือไพ่ใบหนึ่งมันก็จะมีสัญลักษณ์สามอันนี้ถูกไหมเออแต่อันนี้ก็เป็นอีกกฎเกณฑ์ที่
อืม อืม
Oracle เนี่ยสามารถทำขึ้นมาได้ไม่เหมือน Tarot Tarot มันตายตัว อย่างอันนี้อย่างที่จอยบอกมันก็จะมีสามอันใช่ไหมคะสามสัญลักษณ์แปลว่าเวลาเราอ่านเนี่ยเราสามารถได้
อืม ค่ะ
message ถึงสามแบบเลยจากไพ่ใบหนึ่งอืม
อืม ก็คือไพ่ใบหนึ่งรู้เรื่องได้หนึ่งสามอย่าง แล้วพอเปิดเข้ามาเนี่ยอย่างใน
อืม
guidebook อันเนี้ยค่ะ ก็จะให้เห็นว่าไพ่แต่ละอันน่ะหน้าไพ่เนี่ยชีวิตของศิลปินคนนั้นน่ะเขาเป็นยังไง ก็คือเหมือนเป็นแบบ
อือฮึ
paragraph เดียวย่อๆเกี่ยวกับประเด็นของชีวิตของศิลปินคนนั้น
ใช่ซึ่งจี๊ดทุกคน
ใช่ค่ะ จี้ทุกคนมาลองดูกันนะ ลองดูกันดีกว่า
ได้เลยอ่ะเอามือซ้ายวางบนไพ่เลยค่ะ ทำไมต้องมือซ้าย อ่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
มือซ้ายเนี่ยใกล้หัวใจกว่าถ้าดูเรื่องคนอื่นเราใช้มือขวานะคะทีเนี้ยอย่างที่บอกไพ่เนี่ยมันไม่ได้มีพลังทูตผีอะไร
อื ม
มันคือการ connect กับตัวเรา ดังนั้นให้จอยถามคำถามเนาะ วันนี้นะคะเราจะขอคำแนะนำจากไพ่สำหรับการใช้ชีวิตอันนี้ควรจะทำยังไงนะคะ อ่ะ เสร็จปุ๊บก็ตัดไพ่เป็นสองกองนะคะ ถ้าดูเองก็เกลี่ยเอง ถ้าคนอื่นดูให้ก็ก็ให้คนอื่นเกลี่ยอ่ามาค่ะ
ให้คนอื่น ซึ่งอ๋อ ความต่างกันก็คือเราดูเองได้ด้วยเหรอ
ได้
Oracle เนี่ยนะ
โอ้ยทาโร่ก็ดูเองได้
เอาเหรอ
เออ ดูเองได้ นี่ดูทุกวัน โอเค อ่ะ แล้วก็มือซ้ายเลยค่ะหนึ่งใบหยิบมา
เพราะมือซ้ายมันใกล้กับหัวใจของเราใช่ปะ
ค่ะ มาเลยค่ะ ดูซิศิลปินคนไหนที่จะออกมา
อ่ะ
โอเค เป็นใครเอ่ย
มาแค่ดูชมค่ะ
ดูชอมคือใครคะ
ดูชอมก็คือศิลปินที่ตอนแรกเนี่ยทำเขาทำงานแบบ futurism นะคะ แต่ว่าโด่งดังจากการทำงานประเภท Dadaist เนี่ย ก็คือเจ้าของโถส้วม The Fountain นั่นเองนะคะซึ่งเป็นคนที่เอาของที่เรียกว่าเป็น
อืม
found object หรือว่าวัตถุที่แบบทั่วไปที่ไปเจอเนี่ยมาทำให้เป็นงานศิลปะนะคะ
เรียกว่าเป็นหนึ่งในคนที่กวนตีนที่สุดในวงการนี้
ใช่ ก็คืออย่าง
แต่ว่าวันนี้เธอต้องกวนตีน
จริงปะก็น่าจะเป็นอย่างนั้น
ดูซิว่าคำแนะนำเขาเขียนว่าอะไรบ้าง
Scandal before stardom
อื คนเรามันต้องเปิดตัวแบบปังๆเนาะก่อนที่จะปังก็อาจจะต้องทำอะไรที่แบบฉาวโฉ่นิดนึงเออ
อืม <laughs> ต้องมีเรื่องฉาวโฉ่
เอาวันนี้ก็ ใส่เกาะอกไปเลยค่ะเลิศมากอือฮึ
ก่อน <laughs> Making it look easy is hard.
อ่าจริงๆแล้วบางอย่างการทำให้มันง่ายๆเช่นการส่งโถส้วมไปเนี่ยจริงๆมันซับซ้อนนะ
อืม ใช่ มัน challenge นะมันต้องอาศัย courage ความกล้าหาญอะไรบางอย่างเหมือนกันนะ
เออใช่ ดังนั้นอย่างสมมุติถ้าแปลเป็นคำแนะนำให้จอยวันนี้อันนี้ก็เหมือนว่าการงานที่เราคิดว่ามันอาจจะง่ายๆหรือว่าไม่ได้ซับซ้อนอะไรอ่ะมันอาจจะมีรายละเอียดเยอะที่เราต้องคิดและติดตองก่อนอ่าอ่ะอัน
อืม สรุปก็คือยากแน่ๆ
อันที่สามเป็น
อันที่สามมันเป็นลูกตาแต่ก่อนก็คือ
รูปตาคือ
inspiration
inspiration แรงบันดาลใจคือ
อืม
may your bathroom humor leave a serious legacy นะฮะก็ขอให้แบบความมีอารมณ์ขันหรือว่าเอ่อการแนวคิดที่แปลกแหวกแนวของคุณเนี่ย
อืม อืม
เป็น legacy
เป็นตำนาน
เป็นตำนานสืบต่อไปสาธุสาธุสาธุอืมุ
สาธุสาธุสาธ
มา
interesting
ได้เลยอ่ะคุณแดงจับไหมคะจับสักใบไหมคะ
คุณแดงมาลองจับสิคะ คุณแดงเป็นตัวละครลับนะคะ ถ้าคุณแดงไม่อยากให้เห็นหน้า คุณแดงก็หันหลังได้ตลอดเวลานะคะ
หันหันหลังแล้วก็เอาเอามือมือจับมา
ใช่คุณคุณแดงนั่งนี่ก็ได้ค่ะ เชิญค่ะ
อ่ะโอเคให้ไพ่บอกเรื่องงานนะครับเอาช่วงช่วงนี้วันนี้สามเดือน
สามเดือน
ห้าเดือนโอเคสามเดือนโอเคตัดเป็นสองกองจ้ะการกำหนดช่วงเวลานี้ก็สำคัญมากเพราะว่ามันเราจะได้ตั้งจิตได้ถูกต้องเนาะว่าเราจะแบบเอาข้อมูลส่วนไหนยังไงโอเคมา
อืม ตื่นเต้นอ่ะ
ไมเคิลแองเจโลนะหนึ่งในซูเปอร์สตาร์ของเรา
โอ้ย ใช่
ไมเคิลแองเจโลเนี่ยก็เป็นศิลปินชื่อดังในยุคเรเนซองส์ผลงานจะรู้จักกันดีอาทิเช่นรูปปั้นเดวิดซัสตินซัสตินชาเปลอ่า
อันนี้ไง
Birth of Adam นะ
อืม Bird of the Dam
ซึ่งงานทุกชิ้นของไมเคิลแองเจโลเนี่ยทำไมมันถึงดังเพราะมันยากแปลว่าตอนนี้กำลังรับโจทย์ที่หินมานะอันนี้อันนี้สำหรับเรานะ
อืม
ดังนั้นอ่าลองดูคำแนะนำเริ่มก่อน no compromise is a good compromise ก็คือไมเคิลแองเจโลเนี่ยดังมากในความดื้อคำแนะนำแรกคือให้เชื่อในวิสัยทัศน์ของตัวเอง
โอ้โ
อืม
นะคะอันที่สอง
ห
uh, blemish origin is do not negotiate flawless conclusions อ่ะ uh, blemish origin คือการเริ่มต้นที่อาจจะไม่ได้สมบูรณ์นะเพราะไมเคิลแองเจโลเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นลูกที่แบบว่าจากผู้คนชนชั้นแบบไม่ได้สูงนะฮะแล้วก็ไต่เต้าขึ้นมามาเป็นศิลปินระดับโลกเนี่ยคือเขากำลังบอกว่าตอนเริ่มอ่ะมันอาจจะไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราคิดว่าคุณแนงอาจกำลังอยู่ในช่วงที่ <laughs> มีความติดขัดที่แบบว่าไม่ได้ไม่ได้ตรงตามที่ plan ไว้ตอนแรกในในช่วงแรกเนี่ยอย่าให้มันมาเป็นอุปสรรคว่าเฮ้ยตอนจบมันจะไม่ดีแบบที่เราหวังสุดท้าย become ill with unhealthy perfectionism สิ่งที่เป็นจุดบอดของคุณเนี่ยก็คือ Perfectionist คุณพยายามจะทำให้มันสมบูรณ์แบบตามที่คุณอยากจะได้อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอันเนี้ยต้องระวัง เพราะว่าอย่างไมเคิลแองเจโลเองอ่ะก็พยายามมากจะให้ทุกชิ้นให้มันสมบูรณ์แบบให้เป็น perfect อะไรเงี้ย แต่สุดท้ายมันก็ทำให้เขาเองป่วย แล้วก็
ก็มี unfinished work เหมือนกัน
มีเออใช่ทำให้เป็นอุปสรรคในการทำงานมากกว่าที่จะทำให้งานมันดี
อืม
และในภาพรวมมันอาจจะไม่ได้ปังในทุกจุด
อืม
แต่มันจะมีบางจุดอะที่จะเป็นตำนานของเราต่อไป ถ้าให้เราอ่านนะ เราอ่านประมาณนี้
อืม ก็น่าสนใจมากนะว่าแบบเออสนุก
สนุ ก
งั้นทีนี้เราแบบเปิดดูหน่อยไหมว่าว่าในไพ่เนี่ยหน้าไพ่มัน้เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ได อ่ะหลัง deck นี้ก็จะเป็น O กับ
อืม
A ก็คือ Artist Oracle เนาะ
อืม
พาดกันไว้
ไหนคะ
แล้วหน้า deck ก็โอ๊ยเก๋ไก๋มากมายมีมอนเดรียน
เพียรมุมเรียนนะคะ
ดาลี อย่างงี้ใช่ไหมพอลอก
อืมเจ้าพ่อ Surrealism พอลล็อกก็คือ
นะ
Abstract Expressionist
ดูคำแนะนำมันซิพอลอกมาแล้ว
เจ้าพ่อที่ทุกคนบอกว่าแบบฮะงานแบบนี้ฉันก็ทำได้ ถ้าทุกคนนึกงาน abstract expressionist ของ Pollock ออกนะคะ
อืม
ของคำแนะนำของ Pollock ว่า meaning doesn't come with title
อ่า
อื ม ความหมายอาจจะไม่ได้มาพร้อมคำนิยาม
เพราะอะไรไม่แล้วชีไม่ตั้งชื่อรูปจริงไง
ใช่ untitled
คือเป็นหนึ่งในศิลปินที่ไม่ตั้งชื่อรูป อันนี้ก็เลยแบบเออ
อืม
เราไม่ต้องใส่กรอบอะไร
ให้ภาพของเราแบบนั้นอืม
ด้วย ให้ภาพให้ชีวิตของเราเออไม่จำเป็นต้องตั้งชื่อเป็นต้น อันนี้ก็เราชอบมากอีกคนหนึ่งซินดี้เชอร์แมนนะคะเป็นศิลปินหญิงเป็นช่างภาพด้วยเป็น
อืม
performance ด้วย แล้วก็เขาดังมาจากการถ่ายรูปตัวเองในหลากหลาย character
ใช่
คำแนะนำของไพ่ก็คือ don't be yourself be yourselves คือ
อืม
อย่าเป็นเธอแต่เป็นเธอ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 คือจริงๆแล้วตัวเราอาจจะมีหลากหลายอัตรามากกว่าอันเดียวที่เรายึดถืออะไรอย่างเงี้ยอ่ะอีกคนหนึ่งเจฟค
เจฟคู
นู
น
มีเอา reference มาจาก pop culture เนาะอย่างงานที่ดังๆก็คือ sculpture ที่เป็นรูปลูกโป่งบอลลูนอะไรอย่างเงี้ย
บอลลูน
อันนี้เขียนว่า the future is big bright and shiny
<laughs>
อนาคตของเราจะต้องเต็มไปด้วยความเลื่อม
เพราะว่างานที่พอพูดถึงการเป็น pop culture เนี่ย สิ่งหนึ่งที่สำคัญในงานเจฟคูนคือการเลือกใช้ material ที่มันแบบ
Yes
shiny มากอย่างความเป็น metallic อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ sizing มันก็
อืม
matter ขนาดที่มันใหญ่มาก
ใช่
คือเอาของที่มัน่เล็กๆ
ใช
น้อยๆในเห็นเราชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมาขยายใหญ่
อันนี้คนหนึ่งที่รักมากแล้วหลายคนคงรู้จักก็คือฟรีดาคาโลชีวิตของชีก็เป็นหนึ่งในศิลปินที่ชีวิตแบบขมขื่นมาก แต่งานของเขาอ่ะมันก็ Amazing เพราะสิ่งนี้เช่นกัน เพราะว่าเขาเอาความเจ็บปวด หรือว่าเรื่องราวชีวิตเขาเนี่ยใส่เข้าไปในงาน painting ของเขา
อื ม
ดังนั้นในในตัวแคปชั่นอันเนี้ยก็จะเห็นว่า art is your most loyal companion ใช่ไหม แล้วก็บอกว่า you can't you don't spell painting without pain
อืม
คือในคำว่า painting ก็มีคำว่า pain อยู่อ่าก็คือความเจ็บปวดเนี่ยก็อยู่ในอ่าภาพวาดในงานศิลปะของเราได้
Pain อยู่ อืม ซึ่งเราจะเห็นว่างานของศิลปินหลาย ๆ คนที่น่าสนใจเนี่ยมันคือมี drive ในการขับให้ทำงานศิลปะผ่านความเจ็บปวดหรือประสบการณ์ในชีวิตเนี่ยที่มันผลักให้ทำงานหลาย
อือหือ
ๆ ชิ้นออกมา
อ่ะ
คนหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือ
อืม
ไอ้เหวยเหวยนะคะซึ่งเป็นศิลปินจีนแต่ว่าตอนนี้ลี้ภัย
ซึ่งก็เป็นศิลปินที่เรียกว่าตั้งคำถามกับเรื่องการเมืองกับเรื่อง
ใช่
border เส้นขอบของทั้งความเป็นคนของทั้ง
มนุษยธรรม
มนุษยธรรมอืม
อืมซึ่งส่วนใหญ่ก็แบบที่ต้องโดนขับไล่ออกไปเพราะว่าเปิดโปงความแบบว่าชั่วร้ายที่รัฐบาลจีนพยายามจะปกปิดไว้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเออว่าซัน
น่าสนใจมากๆวสันต์ อื ม
ก็เหมือนจะเห็นว่าเป็นวิธีที่ merge เอาความเป็นงานศิลปะเนี่ยเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันแล้วเราขณะเดียวกันอย่างที่พี่โอ๊ตบอกตอนแรกว่าเราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ศิลปะไปในเวลาเดียวกันด้วยอะไรเงี้ย่
อืม อืม ใช
คือการหยิบเด็กขึ้นมาพวกนี้มันอาจจะแบบว่าไพ่แต่ละอันเนี่ยนอกจากที่เราจะรู้ว่าเขาอยากจะบอกอะไรเราแล้วมันอาจจะทำให้เราอยากไปแบบศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมอืมแล้วทำความเข้าใจศิลปะมากขึ้น
อืม จริงแล้วเราแล้วเราคิดว่าสำหรับเนี้ยมันเป็นตัวแทนของ
อืม
สิ่งที่ว่าศิลปะมันไม่จำเป็นต้องเป็นจิตรกรรม เป็นสิ่งที่แขวนอยู่บนผนังเพราะศิลปะจริงๆอาจจะเป็นข้อคิด
อืม
อาจจะเป็นวิธีการมองโลก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยที่ถูกส่งผ่านโดย
อืม
character ของศิลปิน
อืม
เข้ามาสู่ชีวิตประจำวันเรา ดังนั้นเราว่า
อืม
เออสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้มีความรู้หรือแบบอยู่ในวงการหรือแบบยังเพิ่งเริ่มต้นที่จะเข้ามาสนใจศิลปะเนี่ย
อืม
อะไรแบบนี้ถือเป็นจุดเริ่มแล้วก็ประตูที่ดีเลยนะที่ที่เข้ามาสู่วงการนี้อืม
ประตูใช่ คือ ส่วนแล้วสำหรับส่วนคนที่แบบทำงานศิลปะอยู่แล้วอะบางทีมันไอ้ไพ่เนี่ยมันก็ทำให้เห็นว่าชีวิตมันไม่สามารถแยกออกจากงานศิลปะที่สร้างขึ้นมาได้เหมือนกันชีวิตของศิล่ปินและงานศิลปะมันควรจะต้องไป
ใช อืม
เป็นเรื่องเดียวกันยังไงก็ขอบคุณพี่โอ๊ตมากนะคะที่มาเป็นแขกรับเชิญปิดซีซั่นที่หนึ่งของ
อ่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
Unpack ของเรานะคะ
เย้ สนุกจังเลย
แล้วก็ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
บาย
บาย